ในกรณี คดีของคุณโสพล วงศ์สวัสดิ์ ในเรื่องของ ยาบ้า ที่300ยอดตรงนี้คดีในศาลชั้นต้นเขา เรียบร้อยแล้ว ศาล ยกฟ้องคุณโสพล เป็นอิสระ ผมก็อยากจะบอกกับพี่น้องประชาชนว่า จะเป็นกรณีตัวอย่างของการดูแลช่วยเหลือประชาชน ในกรณี ดังกล่าวคุณโสพลต้อง หยุดทำงานนะครับจากนายจ้างเนี่ย ให้ออกจากงานไปก่อนเป็นเวลา10 เดือน กรมคุ้มครองสิทธิ์ก็ได้พิจารณาดูแล้วว่าในกรณีนี้เนี่ยจะเป็นกรณีตัวอย่างของการดูแลช่วยเหลือ นะ จาก กองทุนยุติธรรม ในเรื่องของค่าใช้จ่ายอื่นๆ ซึ่ง ตั้งแต่มีกองทุนมาเรายังไม่เคยพิจารณาช่วย หรือให้ใครได้รับเงินช่วยเหลือในกรณีนี้เลยก็จะเป็นกรณีตัวอย่าง นะครับ ซึ่ง อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับรอให้ข้อมูล ที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับเรื่องของทางศาลทางอัยการที่จะดำเนินคดีต่อไปหรือไม่อย่างไรนะครับถ้าเรียบร้อยแล้วก็จะจับเอาข้อมูลหลักฐานตรงนั้นเนี่ย มาพิจารณาให้ความช่วยเหลือนะครับ แล้วจึงอยากบอกกับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศว่า มีเรื่องอะไรที่คิดว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม เป็นผู้ที่ถูกกระทำ ก็ให้นึกถึง ศูนย์ยุติธรรมสร้างสุข ที่มีทุกจังหวัดนะครับ ไปหาที่ยุติธรรมจังหวัด หรือคุมประพฤติจังหวัดนะครับในแต่ละจังหวัดเนี่ย รับเรื่องไว้แล้วส่งมาให้ส่วนกลางเราจะช่วยดูแลให้ ในเรื่องนี้ นะครับซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานอื่น ในเรื่องของตำรวจ ก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง กับเราแต่เราจะดูแลในเรื่องของการเยียวยาช่วยเหลือ ในส่วนของข้าราชการตำรวจเนี่ย ซึ่งท่านผบ.ตำรวจท่านก็ดูแล ได้อย่างเรียบร้อยได้คุยกับท่านแล้วท่านก็ดูในเรื่องของวินัยเรื่องอะไรต่างๆก็สุดแท้แต่นะครับเราไม่ได้ก้าวไกล โอเคนะครับ เสียใจกับคุณโสพลด้วยนะครับ โอเคนะครับขอบคุณ ก็ยังไม่มีใครบอกมานะครับ ครับก็ส่วนใหญ่ DSI เนี่ย เขาคงไม่ได้ ไปในจังหวะแรกเลยนะครับของเรื่องราวต่างๆเพราะ DSI มี ความจำกัด ในเรื่องบุคลากรในเรื่อง อำนาจหน้าที่ นะครับ หากว่า ในระยะ 2-3 บอกมานะครับก็ให้ความร่วมมือเต็มที่ไม่มีปัญหาอะไรครับ
ถ้าเราดูจากพื้นที่แล้วอะค่ะที่มันอยู่ทางด้านไหนเบื้องต้นเรามองว่ามันเข้าข่าย
ในข้อมูลต่างๆเรายังไม่ทราบเราจะไปคาดเดาไม่ได้นะครับ DSI ไม่ได้เป็นวิศวกรจะไปเดา สลบมุมชันอะไรไม่ได้ยัง ไม่สามารถจะไปพูด
ตอนนี้ก็คือต้องรอให้แบบมีการร้องเรียนเข้ามาหรือเปล่าครับท่าน
ไม่เราไม่ได้รออะไรครับเป็นหน้าที่ของตามขั้นตอนถ้าเป็นเรื่องของเราก็จะมาเป็นขั้นตอนเองนะครับไม่ได้เรียกร้องไม่ได้ปัดออกไปหรืออะไรทั้งสิ้นก็เพียงแต่ว่า ถ้าเป็นเรื่องของเราเราก็จะ รับมาดำเนินการแต่ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะครับ
กลับมาเรื่องความแออัดในพื้นที่นะคะในช่วงโควิดที่มีมาตรการหรือนโยบายการดูแล
ก็เหมือนเดิมครับ ผู้ต้องขังที่เข้าไปใหม่ก็ต้องถูกกัก รวมกับผู้ต้องขังที่เข้าไปใหม่ 14 วันนะครับแล้วก็การเยี่ยมญาติก็มี ระบบ Social Distancing นะครับเหมือนเดิม ดังจะเห็นว่าคนหมู่มากในเรือนจำ 370,000 คนเนี่ยไม่มีเป็นโควิดแทบไม่มีเลยนะครับมีราย2รายที่ออกมา ตรวจ ร่างกายหรือว่ามา ทำกิจกรรมอันอื่นที่เกี่ยวข้องภาคบังคับนะฮะ มันก็มีติดเชื้อไปบ้างแต่ว่าคนออกมา ก็ไม่ใช่กลับเข้าไปรวมกับคนหมู่ใหญ่ได้ก็ต้องถูกกักบริเวณเพราะฉะนั้นมาตรการที่เราดูอยู่เนี่ยไม่เป็นปัญหานะครับไม่เป็นปัญหาเรียบร้อยดีทุกอย่าง ไป ห่วงที่อื่นมากกว่าตอนแรกผมก็คิดว่าเรือนจำน่าเป็นห่วงแต่สุดท้าย จากระบบที่เราทำตาม แนวนโยบายของรัฐบาลมันก็สำเร็จผลครับ
แล้วกระทรวงมีโครงการอะไรใหม่ๆบ้างไหมคะของปี64อะค่ะ
ผมจะใช้ระบบคลัสเตอร์มาทำงานนะครับคลัสเตอร์ของการบริหารงานเนี่ยจะให้คล่องตัวรวดเร็วนะได้คุยกับท่านปลัด ไว้แล้วนะครับ นะรองปลัดคลัสเตอร์ยืนอยู่เนี่ย จะให้ดู DSI เลยเนี่ย ก็ค่าตรวจเส้นผม สถิติลดลงวูบวาบเลยนะฮะเดิมทีเดียวเนี่ย ปี 61 เด็กเยาวชน ที่กลับไปเยี่ยมพ่อแม่ได้เนี่ยนะ กลับมา ก็ 28% กลับไปเสพนะครับไปแอบเสพไป 28% แล้ว พอ เขารู้ว่าเราตรวจเส้นผมได้แค่ปามๆไปเนี่ย ปี 62 ก็แค่ 11% แค่ 11% กลับไปเสพ แล้วปีนี้ก็แค่ 7% นะครับแต่ยังไม่ครบปีอีกเดือนหนึ่งเนี่ย แค่ 7% ก็แสดงว่า มาตรการ เพียงรู้ว่าเราสามารถตรวจสารเสพติดจากเส้นผมได้ สถิติการเสพก็ลดลงทันที จาก 28 เหลือ 7 นะครับมันกี่เท่าน่ะ4 4 7 28 ลดลงมา 4 เท่า นะครับ ลดลงไปมากมายเพราะฉะนั้นมาตรการการตรวจเส้นผม นะยาเสพติดในเส้นผมเนี่ย ผมคิดว่า จะขอให้ปปส.ช่วยเพราะว่าเขายังไม่ได้ตั้งงบประมาณอะไรมากมายก็จะตรวจสัก10,000 ราย สำหรับพวกที่เกี่ยวข้องกับคดี ยาเสพติดเนี่ยนะสัก10,000 ราย ผมคิดว่ามันจะหาความเชื่อมโยงมันมีผลทางคดีด้วยถ้าเรารู้ในเรื่อง กฎหมายเกี่ยวกับการ ปราบปรามยาเสพติดเนี่ยมันต้องใช้ความ เชื่อมโยงกันระหว่าง ยาเสพติดกับบุคคลนะกับกลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยพรบ34มาตรการ34ตรงนั้นนะถ้าเราดูในบางมาตรา มันสามารถทำให้การดำเนินคดีง่ายขึ้น
ในการตรวจเส้นผมนี่ก็คือผู้ที่นะครับในการตรวจได้
เป็น ผู้ถูกกล่าวหา นะครับมีความเชื่อมโยงเพราะว่าถ้าเราจะไปยึดทรัพย์เขาเนี่ยถ้ามันไม่เชื่อมโยงกับยาเสพติดเนี่ย มันฟาวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะไปค้ายาก็อย่าไปเสพ